สวัสดีครับวันนี้วันที่ 17 เดือน 11 2563 ครับวันนี้ลูกค้าเอาคลิก 125 นะครับมาติดตั้งสัญญาณกันขโมยของร้านWUt-stunt นะครับวันนี้มาติดที่พญาสุเรนนะครับติดพร้อมกัน 2 คันนะครับ ติดเป็นตัว two way ทั้ง 2 นะครับอันนี้รีวิวการใช้งานนะครับตัวแรกกดปุ่มล็อก 1 ครั้งนะครับยืนยันการล็อก เวลาใครมาเล่นมาขยับรถนะครับ ครั้งแรกมันจะเตือนก่อนนะครับแล้วส่งสัญญาณมาที่หน้าจอเป็นรูปค้อน1อันหมายถึงคนขยับ1ครั้งนะครับถ้ามีครั้งที่2นะครับ ครั้งที่2มันจะร้องยาวไปประมาณ15วินาทีแล้วก็ดับไปนะครับแต่ถ้าเกิดคนมายุ่งก็ร้องดับร้องดับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าคนจะเลิกยุ่งมันก็จะหยุดร้องไปอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่ แน่ใจเราก็มาดูรถนะครับหรือเราก็กดล็อกตัวแรกนะครับมันก็จะล็อกไว้นะครับส่วนปุ่มที่1นี้ถ้ากดอีก1ครั้งก็จะกลายเป็นล็อกปิดเสียงนะครับเวลาใครมาเล่นมาขยับที่ตัวรถก็จะมีแต่ไฟนะครับไม่มีเสียงแต่ที่มันดังมันจะดังอยู่ที่ตัวรีโมทนะครับมันส่งสัญญาณมาในระยะ300เมตรนะครับบอกว่ารถถูกขยับ1ครั้งแล้วนะครับครั้งที่2ก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นค้อน2อันเคาะนะครับบอกว่ารถเราถูกขยับ2ครั้งแล้วนะครับถ้าเราไม่แน่ใจก็มาดูรถนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่มีอะไรก็กดล็อกนะครับ ตัวแรกถ้ากดอีกทีก็มันจะขึ้นมาเป็นโหมดเปิดเสียงนะครับปุ่มแรกนี่คือโหมดเปิดเสียงกับปิดเสียงนะครับแล้วก็ตัดดับอัตโนมัตินะครับ ส่วนปุ่มที่2เป็นการปลดล็อก ก็คือจะคลายล็อกออกนะครับก็คือสามารถใช้กุญแจใช้เลยสตาร์ทรถได้ปกติรถเข้าศูนย์ซ่อมได้ปกติล้างรถปกตินะครับ ส่วนปุ่มที่3นะครับแถมมา1ฟังก์ชันเป็นการสั่งสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับ อันนี้ถอดกุญแจรถออกนะครับ สามารถสั่งสตาร์ทได้ในระยะ300เมตรนะครับมองไปเกือบสุดสายตานะครับตัวนี้สามารถสั่งสตาร์ทที่ปุ่มที่3นะครับกด2ครั้งครับ1 2เวลาเราจะดับก็กดตัวปลดล็อกนะครับ ส่วนปุ่มที่4นี้เป็นการค้นหารถนะฮะเวลาไปจอดรถในห้างในลานจอดรถกว้างๆกลางค่ำคืนหารถไม่เจอนะครับกดแช่นะครับ มันจะร้องทั้งไฟทั้งเสียงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการเอาเสียงเราก็ปรับโหมดตัวนี้นะครับกด1ครั้งให้มันเลื่อนลงมาปิดเสียงนะแล้วกดตัวที่4แช่นะครับ มันก็จะมีแต่ไฟอย่างเดียวนะครับไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านนะครับกดปลดล็อกนะครับ วิธีการล็อกนะครับ ว่ามันป้องกันยังไงล็อกไว้1ครั้งนะครับอันนี้ล็อกแล้วนะครับถ้ามีคนใช้กุญแจผีนะครับหรืออะไรก็ช่างอันนี้เป็นกุญแจของตัวรถแทงเข้าไปแล้วบิดสวิตช์ on นะครับ ตัดระบบทันทีนะครับสตาร์ทไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะกดปลดล็อกนะครับรถถึงจะสตาร์ทได้ปกตินะครับ อันนี้สตาร์ทได้แล้วครับเราสตาร์ทที่กุญแจนะครับตัวรีโมทตัวนี้ยังสามารถสั่งดับได้นะครับกดตัวปลดล็อกตัวที่2นะครับ รถก็ดับนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือเป็นการชิงรถหรือการขโมยรถโดยที่เราลืมล็อกนะครับมีโจรถีบรถเราล้มนะครับแล้วก็ขับรถเราชิงเอารถเราไปนะครับเราก็กดรีโมทตัวปุ่มแรกนะครับตามหลังได้เลยนะครับกด1ครั้ง รอแป๊บหนึ่งนะครับมันจะตัดดับอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับตัดดับแล้ว สตาร์ทไม่ติดนะครับ จนกว่าเราจะได้รถคืนนะครับเราถึงจะกดตัวปลดล็อกรถก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างก็จะกลับมาปกติหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้รถคืนก็ปล่อยมันร้องอย่างนั้นนะครับแล้วรถมันจะสตาร์ทไม่ติดมันก็จะร้องอยู่อย่างนั้นนะครับโจรก็ไปต่อไม่ได้นะครับเราก็เรียกให้คนช่วยนะครับโอเคขอบคุณมากครับ